ทรายมีเรื่องสำคัญจะมาบอกแต่ก่อนอื่นคุณต้องเลือกก่อนนะคะว่าคุณอยากจะอยู่ในกลุ่มเหยื่อ คนที่ถูกคนอื่นเขี่ยทิ้งออกจากงาน หรือจะไปอยู่ในกลุ่มนักล่าฝ่ายที่เขี่ยคนอื่นออกจากงานค่ะ ไม่มีแม้แต่อาชีพเดียวในโลกที่ปลอดภัยจาก AI Goldman Sachs รายงานนะคะว่า 300 ล้านตำแหน่งงานเนี่ยจะหายไปเพราะ AI ค่ะ
Goldman Sachs says up to 300 million full-time jobs around the world could be affected by artificial intelligence.
Tech for Biz วันนี้นะคะทรายจะมาชวนคุยกันเรื่องยุค AI คุณจะเป็นเหยื่อหรือนักล่า ในส่วนของตำแหน่งงานที่จะหายไปในอนาคตนะคะ บอกก่อนว่าส่วนใหญ่แล้วไม่ได้จะถูกแทนที่ด้วย AI ซะทีเดียว แต่จะถูกแทนที่ด้วยมนุษย์ที่เก่ง AI ต่างหากค่ะ เงื่อนไขก็คือใครเก่ง AI คนนั้นรอด คนที่มีทักษะความเชี่ยวชาญทางด้าน AI จะมีสิทธิ์เข้าถึงทรัพยากรก่อน ส่วนใครที่เอาแต่วิตกกังวลเพิกเฉยไม่สนใจหรือแม้แต่กระทั่งคนที่เอาแต่ research เรื่อง AI โดยที่ไม่ลงมือทำสักทีนะคะ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เดินเข้าสู่กลุ่มเหยื่อค่ะ พัฒนาการทางด้านเทคโนโลยีในโลกใบนี้โดยเฉพาะเรื่องของ AI นะคะกำลังมาเร็วและแรงชนิดที่เรียกว่า elbow exponential curve หรือมาแรงแบบโค้งหักศอกค่ะ ตอนแรกนะคะ พัฒนาการทางด้านเทคโนโลยีตั้งแต่อดีตเนี่ยมันก็มาแบบเรียบๆเหมือน curve นี้แล้วมันก็เริ่มพุ่งในปี 2018 แต่ถ้าเทียบปี 2018 กับปัจจุบันความห่างของ curve นี้มันก็ต่างกันมากๆ และมันจะยิ่งพุ่งทะยานต่างกันชนิดที่แบบไม่เห็นฝุ่นเลยอีกในอนาคตข้างหน้า และถามว่ามันจะไปเร็วและแรงขนาดไหน การเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีที่ทั้งเร็วแรงแบบ Fast and Furious นี้เรียกว่าอยู่ในระดับอันตรายเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่โฟกัส เพราะฉะนั้นใครที่เรียนรู้ได้เร็วที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะค่ะ อีลอน มัสก์บอกเอาไว้ว่าใครที่มีความสามารถในการแก้ปัญหายิ่งยากและเร็ว ก็จะได้รับค่าตอบแทนที่สูงค่ะ ส่วนวิธีการคิดง่ายๆเลยที่จะรอดได้ในโลกอนาคตนี่น่าจะมีสักประมาณ 3 ข้อ ข้อแรกคือ 1. หยุดคิดว่า AI เป็นศัตรูค่ะ เพราะทันทีที่คุณคิดว่าคุณจะเอาชนะ AI ให้ได้อะคุณก็แพ้แล้วนะ เพราะว่า AI เนี่ยถ้าคุณบอกว่ามันจะฉลาดกว่าคุณ ถูกแต่ไม่ทั้งหมด เพราะ AI มันจะฉลาดกว่าชนิดที่ว่าฉลาดกว่ามนุษย์ทั้งโลกรวมกันค่ะ หรือว่า all human combined ยกตัวอย่าง ChatGPT ทุกวันนี้นะคะ เพิ่งจะเปิดตัวไปเมื่อต้นปี 2023 แต่มาจนถึงตอนนี้ ChatGPT ก็ฉลาดขึ้นเยอะมาก มันพัฒนาตัวเองได้ค่ะ และในอนาคตเนี่ยอีกสัก 10 เดือนข้างหน้า มันจะฉลาดกว่านี้อีกมาก แต่ในอีก 10 ปีข้างหน้ามันจะไม่ใช่ ChatGPT แล้ว แต่ AI จะฉลาดกว่านี้ชนิดที่เรียกว่า น่ากลัวเลยแหละ และถามง่ายๆนะคะว่าทำไม AI มันถึงฉลาดกว่ามนุษย์ขนาดนั้น เราลองเปรียบเทียบวิธีการเรียนรู้ระหว่างมนุษย์กับ AI สมมติว่าไม่สมมติทรายแล้วก็คุณผู้ชมเป็นมนุษย์คนหนึ่งใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเรียนรู้อะไรสักอย่างเนี่ยในช่วงเวลาหนึ่งเราก็เรียนรู้ได้แค่หนึ่งอย่าง แล้วต่อให้เราตั้งใจแค่ไหนก็ตาม มนุษย์ก็ยังจะต้องกิน ต้องนอน ต้องคุย ต้องมีสังคม เราโดน distract เยอะมากค่ะ ในขณะที่ AI นั้นมันเรียนรู้แบบ 24/7 เรียกว่าเป็นเลเซอร์การเรียนรู้ แล้วมันเรียนรู้แบบไม่หยุดขนาดนี้ มันไม่แปลกเลยที่มันจะได้ฉลาดกว่าเรานะคะ ดังนั้นก็ง่ายๆค่ะ มองมันเป็นเครื่องมือและจำเอาไว้อีกหนึ่งเรื่องนะคะว่าพวกเราโชคดีมากที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ในยุคนี้ ยุคเริ่มต้นของ AI เพราะจากนี้ไปจะไม่มีวันไหนอีกต่อไปแล้วที่ AI จะง่ายกว่าวันนี้ค่ะ ข้อ 2 หาให้เจอนะคะว่า AI ตัวไหนที่มันจะมาแทนที่อาชีพเรา AI ตัวไหนมันจะมา disrupt เรา และข้อ 3 ใช้มันให้เชี่ยวชาญค่ะ ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีเดียวที่เราจะสามารถอยู่รอดในอนาคตในฐานะนักล่า และหลุดพ้นจากข้อจำกัด เพราะหนึ่งในข้อจำกัดสำคัญของความเป็นมนุษย์ก็คือ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม สิ่งที่เราพูด สิ่งที่เราแสดงออก หรืองานที่เราทำออกไป ล้วนจะต้องมาจากสติปัญญาและประสบการณ์ของเราคนเดียว เวลาที่ทรายเขียนคอนเทนต์ เวลาที่ทรายทำงานทรายต้องใช้สติปัญญาแล้วก็ประสบการณ์ของทรายคนเดียวทรายไม่สามารถไปใช้ข้อมูลยืมจากสมองคนอื่นมาได้เลยนะคะ นอกจากว่าทรายเนี่ยได้ไปอ่านมันมาได้ไปทบทวนมันมาทรายถึงจะใช้มันได้ ในขณะที่ถ้าเราใช้ AI แล้วก็เราก็จะสามารถยืมข้อมูลจากสมองของคนอื่นมาได้ ในขณะที่ถ้าเราใช้ AI นะคะ นอกจากเราจะสามารถใช้ข้อมูลที่ประมวลมาจากสมองของคนอื่นได้ ในเวลาอันสั้นและรวดเร็ว เราก็ยังสามารถทำงานได้เหนือกว่าระดับความสามารถของมนุษย์ปกติด้วยค่ะ และในปัจจุบันนี้นะคะ ขณะที่สมองของพวกเรามนุษย์ทุกคนนะคะทางด้านชีววิทยามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยในตลอด 4,000 ปีที่ผ่านมา แต่สายพันธุ์ AI กลับพัฒนาแบบก้าวกระโดดที่กำลังจะก้าวสู่ยุค Technological Singularity Technological Singularity ยากจังแปลว่าอะไรเดี๋ยวแปลเป็นไทยแบบเป็นทางการให้ฟังก่อนนะคะ มันก็คือภาวะเอกฐานทางเทคโนโลยีงงกว่าเดิม มันก็คือยุคที่ AI จะพัฒนาไปสู่ระดับ ASI ก็คือ Super Intelligence ยุคที่ AI จะเหนือกว่าเราในทุกๆด้าน ฉลาดกว่า มีศักยภาพทางร่างกายที่ดีกว่า และมนุษย์เนี่ยนะคะก็จะตามไม่ทันในสิ่งที่เป็นสติปัญญาของ AI ในยุคนั้นเลยค่ะ แล้วยุคนี้มันจะมาเมื่อไหร่ มันจะเกิดขึ้นจริงไหม เรย์ คุสเวล Google Engineer Director พยากรณ์เอาไว้ว่าเราจะเข้าสู่ยุค Technological Singularity ในปี 2045
Well, we're going to become increasingly non-biological to the point where the non-biological part predominates and the biological part is not that important anymore.
และที่เราควรจะเชื่อเขาเพราะว่าใน 3 ทศวรรษที่ผ่านมาการพยากรณ์เรื่องเทคโนโลยีของเขานั้นถูกต้องถึง 87% ส่วนมาซาโยชิซันผู้บริหารซอฟต์แบงก์บอกว่าในอีก 30 ปีข้างหน้าชิปประมวลผลจะมีประสิทธิภาพดีขนาดที่สามารถทำให้ AI มี IQ เทียบกับมนุษย์นะคะ เท่ากับ IQ 10,000 เลยค่ะ โอ้โห ลองจินตนาการกลับไปในประวัติศาสตร์โลกของเรานะคะ หนึ่งในบุคคลสำคัญที่เรารู้จักกันว่าเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในโลกก็ไอน์สไตน์ยังมี IQ อยู่ที่ราวๆ 200 เท่านั้นเอง แล้วถ้าเกิดว่าวันนั้นมี AI ที่มี IQ สูงถึง 10,000 โอ้โห จินตนาการเลยว่าไม่รู้ว่าทรายและทุกๆคนที่เป็นมนุษย์ธรรมดาจะเป็นเหมือนแค่แบบหมูหรือว่าชิมแปนซีในสายพันธุ์ AI หรือเปล่า ในอนาคตโลกของเทคโนโลยีเปลี่ยนไปแน่นอน แต่จะเปลี่ยนไปในแบบที่ทุกคนคาดหวังหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ติดตามความก้าวหน้าของเทคโนโลยีกันได้ที่รายการ Tech for Biz กับทรายค่ะ